เราเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมาค่ะ นั่นก็คือใครอยากรู้ไหม
อยากรู้ใครคะ
อ่ะเดี๋ยว spoil นิดนึง spoil ก่อนเป็นพี่ที่เคยร่วมงานกับทางช่องวัน 31 ด้วย
ก็คือเป็นคนที่ร่วมโครงการด้วย
การ ใช่แล้ว ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการ
พามาดู
ช่อง ReddotBU ค่ะ สวัสดีค่ะ มิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อีคิวค่ะ ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ใช่ที่รักหรือเปล่าเอ๊ะ
ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เรายังอยู่ในรายการพามาดูเหมือนเดิม
<laughs>
แต่ว่าเราจะมีการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายนิดนึง เราอยู่ในสตูนั่นเองค่ะมิกกี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากสถานที่จะแปลกตาแล้วเนี่ย วันนี้มีคำถามมาถามอีคิว
ไว้คำถามอะไรคุณแม่ อย่าเอาโอเน็ตนะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามง่ายๆเลย EQ รู้จักโครงการ BU คำว่าหรือเปล่า
ใช่โครงการที่เขาได้ทำงานร่วมกับช่องวัน31หรือเปล่าเธอ
ใช่แล้วใช่แล้วเก่งนะเนี่ย
ฉันรู้ได้เพราะว่าเราติดตาม
ยังไง
IG นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นในเพจที่เขาลงแสดงความยินดีกับพี่ๆของเราที่จบการฝึกงานนั่นเองค่ะ
จบ
มีการมอบใบไปรษณียบัตรต่างๆ เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะเธอ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทางพามาดูของเราก็ไม่ปล่อยไว้อย่างแน่นอนนะคะ เราก็ได้ส่งทีมงานค่ะ ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ การรับใบประกาศนียบัตรของพี่ๆมาฝากทุกคนค่ะ
รอดมากคุณนา เหมือนที่เห็นในเพจเลยนะคะมิกกี้
ในคลิปในเฟซอะยังไง
คือพี่ๆเจนสี่ของเราเก่งมากๆ เห็นแบบนี้แล้วไฟในตัวมันลุกอะอยากจะสมัครด้วย
มันลุกพลุ่งพล่าน ใช่แล้วค่ะ EQ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ พามาดูของเราวันนี้ไม่ได้มี2คนแน่นอน
เอาจริงปะ
ใช่ วันนี้นะคะ เราเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมาค่ะ นั่นก็คือใครอยากรู้ไหม
อยากรู้ใครคะ
อ่ะเดี๋ยว spoil นิดนึง spoil ก่อน เป็นพี่ที่เคยร่วมงานกับทางช่องวัน 31 ด้วย
ก็คือเป็นคนที่ร่วมโครงการด้วย
การ ใช่แล้ว ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ
พี่มินตา BU COME ONE Gen 3 สวัสดีค่ะ โอ้โห ตัวจริงเลิศเวอร์สวยกว่าในวิดีโออีกทุกคน เดี๋ยวให้พี่เขานะคะ แนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะ มินตา BU COME ONE Gen 3ค่ะ มาจากฝ่ายละครค่ะ
ก่อนอื่นเลยหนูขอถามหน่อยว่า พี่มินตาเนี่ยรู้จักกับโครงการ BU COME ONE ได้ยังไงคะ
ก็ตอนแรกเนี่ยเราเห็นโพสต์ใน Facebook ของเพจสาขาแล้วเนี่ยแหละโพสต์แบบรับสมัครคนเข้าโครงการอะไรเงี้ยแล้วโลโก้ช่องวันมันเตะตาเรามากไอเราก็ชอบดูละคร
ว้าย
ก็เลยแบบอ่ะไหนลองสักหน่อยเราก็สมัครเลยเพราะเราอยากทำ
แล้วก็เก่งด้วยสิแล้วก็ติดเลยใช่ไหมเราติดไปแล้วอยากทราบว่าพี่มินตาเนี่ยมี trick หรือว่ามีเคล็ดลับยังไงนะคะมัดใจกรรมการให้เขาเลือกเรา
จริงๆเคล็ดลับมีอย่างเดียวแหละค่ะคือความสวยความสวย
ความสวย
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่
นี่ก็สมัครได้เลยปะ
ก็ได้เลย
สมัครแล้วก็ติดเลย
ล้อเล่นค่ะทุกคนคือจริงๆแล้วจะบอกว่าไม่มีก็คงไม่ใช่แต่เคล็ดลับของนี้คือความตั้งใจคือตั้งใจทำจริงๆแล้วก็พยายามให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจถ้าเขาเห็นความตั้งใจของเราปุ๊บเคมีตรงกันปุ๊บก็คือสามารถไปกันต่อได้ ใช่ขอแค่เราตอกย้ำใช่ไหมเชื่อใจลงมือทำค่ะ
เลิศ you can do it I can do it too นะคะทุกคน นอกจากฝ่ายละครใช่ไหมคะที่พี่มินตาอยู่แล้วยังมีฝ่ายอื่นๆอีกไหมอยากให้ทุกคนเนี่ยทราบเผื่อเขาจะได้แบบมีสิทธิ์เลือกมีอะไร
คือโครงการของเราเนี่ยค่ะมีหลายสาขาให้น้องๆเลือกเลยค่ะถ้าน้องชอบทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คือได้หมดเลยมีทั้งฝ่ายละครของพี่เองแล้วก็มีฝ่ายรายการเสร็จแล้วก็มีฝ่ายข่าวอ่ะเราอยากทำอะไรเราเลือกเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากพี่มินตานะคะทุกคนก็ยังมีพี่อีกหนึ่งคนที่อยู่ในโครงการ BU COME ONE เหมือนกันนั่นก็คือพี่บิวนั่นเอง
พี่มินตารู้จักไหมคะพี่บิว
รู้จักค่ะรู้จักเคยเห็นหน้าค่าตากันมาสู้กันเคียงบ่าเคียงไหล่มาเลยอย่างนี้เลย
feel กระทบไหล่กันมาแล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็น่าเสียดายที่พี่บิวไม่ได้มาร่วมรายการกับเรานะคะแต่ว่าเราก็ยังมีภาพบรรยากาศการทำงานเล็กๆน้อยๆของพี่บิวมาฝากเราไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้นักข่าวของเราประจำจุดอยู่ที่ด้านหน้าศาลฎีกาแล้วพร้อมรายงานสดเข้ามานะครับติดตามเพิ่มเติมกับน้องบิวจักรีได้เลยนะครับ
บรรยากาศที่หน้าศาลฎีกาวันนี้นะครับซึ่งล่าสุดอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงศาลฎีกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษ
ดูเหมือนปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างอุเทนถวายกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ยืดเยื้อมานานกว่า 50 ปียังคงไร้ข้อสรุปเพราะศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันยังคงคัดค้านไม่ยอมให้ย้ายออกจากพื้นที่เดิมแต่ก็ยังคงไม่เป็นผลมาจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้โห บอกได้เลยว่าเป็นการทำงานจริง ๆ นะคะ คุณน้าก็คือคลุกดินคลุกฝุ่นมอมๆกันทีเดียว
ใช่แล้วอย่างพี่บิวเนี่ยที่เราเห็นเขาไปออกพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาทำฝ่ายข่าวนะคะ
ค่ะ
แบบเป็นผู้ประกาศข่าวเท่ๆเลย
ลงพื้นที่
ไปอยู่กลางแดดกลางฝนไปเจอผู้คนแต่ว่าพี่เนี่ย
ก็ทน ยังไง
ทำฝ่ายละคร เขียนบทก็ต้องอยู่ที่หน้าจอต้องอยู่ที่เวิร์ดตลอดเวลาแต่มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันแบบทำงานได้ทุกที่แล้ว
ยังไง
อื
แต่เรายูนิฟอร์มก็แล้วแต่เราเราอยากจะใส่อะไรทำที่ไหนเราทำได้เต็มที่อิสระมากๆ
ม อืม
แต่ก็
ดีมากๆค่ะ
ถามว่าได้ลงพื้นที่ไหม ก็มีลงบ้างตอนไปออกกองอะไรเงี้ยก็สนุกหลากหลายสุดๆ
ก็เริ่มมากๆก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ใครอยากทำแนวไหนอยากทำอะไรก็ไปเลือกกันได้นะคะ น่าสนใจจริงๆ
ถ้าสมมติว่าคนดูทางบ้านเนี่ยสนใจโครงการ BU COME ONE นะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงคะพี่มินตา
สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะแบบอุ้ยสมัครโครงการนี้จังเลยใครที่ทำอะไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นละครทำรายการหรือว่าสนใจฝ่ายข่าวเนี่ยก็ให้ทำต่อไปฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆทำทำทำแล้วพอมีโอกาส
ค่ะ
หรือว่าโครงการเปิดเนี่ยก็ให้รีบสมัครทันทีอย่ารอนะคะ
อืม
อย่ารอให้ตัวเองพร้อม เพราะว่าถ้าเรารอเราพร้อมเนี่ยเราจะไม่ได้ทำสักที
เขา
เราจะพร้อมตอนไหนไม่มีใครรู้ค่ะ
อ่า
จริงเราทำไปก่อนทำไปก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ทำไปก่อนใช่โอกาสเป็นของคนทำค่ะ
อ่า ทำไปก่อนเดี๋ยวก็พร้อมเอง เย้
โอ้โห เป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์สุดๆนะคะ จากพี่มินตา น้องๆ คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมนำคำแนะนำนี้ไปต่อยอดไปปรับใช้
ค่ะ
พี่แบบแอบได้ยินพรายกระซิบมีกุมารมากระซิบว่าน้องๆ
อ่ะ
Reddot เนี่ยแอบไปสัมภาษณ์น้องๆ
ไว้
BU COME ONE Gen 4หรือเปล่า
ใช่ก็แอบไปสัมภาษณ์มาเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นยังไงไปแอบสัมภาษณ์มา2คนเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ไปดูค่ะ
ไปเลย
สนุกดีค่ะได้แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอสังคมใหม่ๆแล้วก็การทำงานที่แบบว่าเราอาจจะไม่เคยเจอในมหาลัยเราก็ได้มาเจอที่นี่ค่ะ
จริงๆนี่รู้สึกเหมือนกับมันเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ทำให้เราต้องเรียนรู้อะมันทำให้เราเติบโตแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างพอเรารู้ว่าเราทำแล้วเราเก่งขึ้นเราจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้เราก็รู้สึกยินดีที่อยากจะทำมัน
ใช่ ให้ความช่วยเหลือเยอะมากค่ะแบบสอนงานมาแต่แรกเลยนะคือไม่รู้อะไรเลยก็คือสอนงานเราดีทุกอย่างอธิบายว่าเออเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ถาม
ส่วนฝ่ายข่าวพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆบางทีเราแค่รู้สึกว่าเราไม่รู้จะคุยกับใครเราก็ไปถามพี่เขาได้ ได้เยอะค่ะ ของพี่ฝ่ายข่าวเนาะฝ่ายข่าวเนี่ยฝึกโดยตรงเป็นฝ่ายข่าวเลยจริงๆแค่รู้สึกว่าฝ่ายข่าวอะได้ต่อยอดฝ่ายข่าวแน่นอนแต่สิ่งที่ได้ต่อยอดอีกอย่างหนึ่งอะพอทำนักข่าวแล้วอะเราได้การสื่อสารกับคนที่มากขึ้นแล้วก็ได้การเข้าหาคนมากขึ้นมันทำให้เราต่อยอดในอาชีพอื่นได้อีกเพราะว่าคิดว่าการสื่อสารมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด
ฝ่ายรายการก็เหมือนกันค่ะแบบเหมือนทำงานกับคนที่เยอะขึ้นเจอทั้งคนที่มาเข้าร่วมรายการเราต้องดูแลเขายังไงเราคือเขาไม่ใช่คนที่แบบมาอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาทำได้เราต้องทำให้เขามั่นใจว่ามันแบบไม่ได้ยากเกินไปกว่าที่เขาจะแบบทำอันเนี้ยค่ะเป็นโครงการ
แนะนำโครงการ
BU COME ONE เนาะเราก็ Gen 4แล้ว โครงการ BU COME ONE ก็คือโครงการที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพร่วมมือกับช่องวันนะคะ ตอนนี้ก็มีมา 4 เจนแล้วเรา 2 คนเป็นเจน 4 ที่เข้าร่วมกับโครงการนี้ก็รู้สึกว่า ถ้าน้องๆอ่ะสนใจอ่ะสามารถสมัครเข้ามาได้
ก็อยากให้มาสมัครเพราะว่าโครงการ BU COME ONE น่ะรับเด็กๆมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราอะค่ะรับทุกคณะทุกสาขาทุกชั้นปีเลยไม่ว่าจะอยู่ปีอะไรก็สามารถมาสมัครได้ถ้าเกิดมีใจพร้อมและพร้อมที่จะลงมือทำ
ใช่
แหมพี่ๆของเราเนี่ยเก่งกันทุกคนเลยนะคะพี่มินตา
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ นอกจากเราจะได้สัมภาษณ์พี่ๆเจน4แล้วเรายังมีอีก
ไว้มีเหรอคะคุณนาคือวันนี้เรื่องสะพายเยอะแยะมากมาย
มีอีกแน่นอนค่ะ เราได้รับโอกาสพิเศษสุดๆเลยนะคะ ได้สัมภาษณ์คุณเดียววรตั้งตระกูลด้วย
เล่นใหญ่เบอร์แรง
พร้อมยัง อยากดูไหม
อยากดู
โอเคค่ะ ถ้าอยากดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สิ้นสุดแล้วเนาะอยากให้พี่เดียวเนี่ยแสดงความยินดีกับทั้งสองคนที่ สิ้นสุดโครงการมาถึงตรงนี้ได้ค่ะก็อยากถามความรู้สึกว่าพี่เดียวรู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ ครับก็ต้องแสดงความยินดีนะครับกับทั้งสองคนที่ผ่านด่านสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้เข้ามาทำงานร่วมกับช่องวันจริงๆแล้วนะฮะเชื่อว่านะครับจากสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากพี่ๆมอบให้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่ดีในการที่จะพัฒนาตัวเองในการเป็นมืออาชีพที่เก่งให้พวกเราได้เติบโตอย่างแข็งแรงมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ BU COME ONE
และสำหรับ Gen 1จนถึง Gen 4อะค่ะโตมาถึง Gen 4แล้วผลผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยตั้งแต่1ถึง4เป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกปีนะครับเราก็จะได้คนใหม่ๆนะเพชรเม็ดใหม่เข้าสู่วงการนะครับปีนี้เช่นเดียวกันแต่ก็จะมีความหลากหลายนะครับแต่ละปีอาจจะมีคนที่เก่งในเรื่องของสาขาอีกสาขาหนึ่งในปีนี้เราก็บอกว่าเราได้ข่าวแล้วก็ได้คนที่ทำวาไรตี้นะครับที่พี่ๆก็การันตีแล้วว่าเก่งๆเนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญมากกับทีมงานของเรา
พร้อมเปิดรับ Gen ต่อไปไหมคะ
พร้อมตลอดเวลาเลยครับอยู่ที่ว่าน้องๆพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับมาร่วมกับโครงการของเรา BU COME ONE Gen ที่5นะฮะในปีนี้ครับ
โอ้โหดีใจแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะคะมันเลิศมากๆแล้วก็ดีใจกับพี่มินตาด้วยค่ะ
จริงเห็นแบบนี้แล้วแบบรู้สึกใจชื้นแทนน้องๆอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ดูไว้อาจจะเป็นเจน5ยุคต่อไป
อยู่แถวนี้แต่
แถวนี้หรือเปล่า
มีฝ่ายที่แบบเลือกไว้ในใจแล้ว
ก็คือ
ยังไง
ฝ่ายทำความสะอาดนั่นเองทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจโครงการ BU Come One ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ IG นะคะ brs.bu แล้วก็มี Facebook ด้วยค่ะ Broadcasting และการผลิตสื่อสตรีมมิ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่มินตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากผลงานหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบเอ้ยมีอะไรบ้าง
ก็คือขายของเลยนะคะ ถึงช่วงขายของละ ก็ฝากซีรีส์เรื่องลัดฟ้าล่าฝันนะคะ อันนี้ on air ย้อนหลังละ คือจบละทาง Netflix ก็คือไปดูได้รวดเดียวจบเลยสนุกมาก แล้วก็ขอโปรเจกต์ oneD Original 5เรื่องปังทุกเรื่องแน่นอน แล้วก็ฝากตัวเองด้วยนะคะ ขึ้น IG ให้
นี่ใครสนใจนะอยากจีบคนเขียนบท เชิญเลย
มาแปะหัวใจไว้เล่น ๆ ได้
อ้า
ก็ติดตามกันได้นะคะ แล้วก็แอบได้ยินมาว่าโครงการ BU COME ONE Gen 5 เนี่ย ใกล้จะเปิดรับสมัครกันแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือวันที่ 1 มีนาคมนี้เอง
ก็ใครนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะ ในมอของเราหรือว่ากิจกรรมดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 ง
สำหรับวันนี้ค่ะ มิกกี้ค่ะ
อีคิวค่ะ
มินตาค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย